นั่น
ออกดอกเดียว
ดอกเดียวแหม
ถือเก็ดงวดเลี้ยนกันอันต้นรวยบ่เลิกเนี่ย
อ้าบัดนี้เขาก็ออก แมน
เอาวันนี้ออกหาดอกมันสิบ่ถือบัก
ห้าดอกเนี่ย ห้าดอกเลยนี่
อืมต้นนั่นก็หาดอกเด้ไอ้อัน
ยังว่าสุ อืมต้นนั้นก็ห้าดอกน่ะ
นั่งกวักอันกวักเงินกวักทอง
อืม อืม
อันนี้รวยบ่เลิกก็หาดอก
ห้าดอก ยังว่าป้าด แต่ว่าจากฝันดีสุมือสุมือ
บ่ค่ะ
แต่พัดดอกไม้ออก
อื
แต่มือเริ่มมันออก
ม
มันออกวันที่ห้าเด้นี่
จ้ะ
วันที่สี่วันที่พ่อสูบลูกขึ้นประท่านดิดถ่วมใบ
อื
วันที่ห้าสัตว์ดงเลยแม่นะ
ม อื ม
อืม คันแม่นนั่น
ผู้เก่าผู้เคยบอก
อืมคันแม่น
มันยางเลย
อืม
นั่นมา
มันยางเลย
มาไทยคือสุเทีย
เนี่ย โอ
ก่อนก่อนเฮาอันนั้นตีได้ทั้งสองงวด
้ เออ
ไปไง
อืมแต่แต่กี้แต่กี้หนูบ่ได้มาถ่ายทำ
อัน อันคนยางเวลาลาน้ำทางเขาคุยกันไปไหม
อาๆ
ตัวนั่นตัวนี้
คล้ายๆว่าจงใจอยากให้เราได้ยินนำว่าคุยกันเรื่องเลขตัวใด
เออแต่เขาเขาจะบ่ขึ้นมาพี่ได้หรอก
อืม
เออมันผีขึ้นมาบ้านเขาบ่ได้เขาก็คุยกันน้ำทาง
แม่น อืมผีนำทางก็สิเว้าว่าไอ้
คุยกันนำทางยางนำทาง
มันสองงวดนะมันเขาคุย
อืม
อืม
กันสี่กันได้ที่โอ้ย
อือแต่กี้บ่ได้ลงช่อง
บัดนี้แม่ล่ะแล้วเบิ่ง อัน
ให้ให้พ่อใหญ่ฝันแบบนี้ย่างออกนี่เต็มที่นี่เขาว่าออกงวดไหนถึงงวดนั้นนี่
มือ นี่นี่
ออกบ่งวดนี้
ว่าจะถือ
นั่นนี่
พูดเด็กว่าเห็นติกะ
จากข้างเลย
ใช่
ดูน่ะ
น้องแม่ไข่เพิ่นว่าเลขอันอันต้นอันนี้ออกดอกคันออกดอกยามใดเพิ่นถูกเลขนะคะนะคะ รวยไม่เลิกนะคะนะคะนะคะ รวยไม่เลิก
คุณกวกเงินกวกคำ
นะคะ
คำ
เพิ่นว่าออกยามใดถูกนี่ออก ออกหานะคะหาดอกนะคะเพิ่นว่ากวักเงินกวักคำกวักเงินกวักทองก็ออก หาคือกันนะคะนะคะ นะคะ เดี๋ยวสิพาไปฟังนำกันเพิ่นว่า อัน
ออกงานไหนมันถูกงานนั่น
ผู้ชายนะคะ ผู้ชายน่ะบ่แม่นคนนะคะย่างบอกนำทางนะคะ ว่าซื้อเอาเด้อนะคะเพิ่นบอกเลขสองโตวนะคะซื้อเอาเด้อ
ตายสองปีแล้ว นะ
ฮะ
มาเกิดขึ้นอีกตายได้สองปีแล้วดิบ่มีหยัง
อ๋อต้นนี้ตายตายแล้วเกิดใหม่
เกิดใหม่เด้
อืมนะคะ
จะเกิดมาได้จังได
เพิ่นว่ากวักเงินกวักคำกวักเงินกวักทองค่ะ ออกดอกยามใดเพิ่นถือเลขยามนั้นนะคะ แต่ว่างวดนี้แม่ไข่เพิ่นว่าเพิ่นฝันว่ามีผู้ชายมาบอกว่าให้ซื้อเอาเด้อเลขสองตัวหางเดียวจะเป็นตัวใดไปชมนำกันเลยค่ะ
ปีมันออกอ่ะ สองห้าห้า ปีมันออก
แม่ไข่อันพ่ออันพ่อสีได้ออกไปหาปู่ขาวอยู่บ่ค่ะเดี๋ยวนี้
อืม ออกไปอยู่หังบ่เห็นหยัง
อืมสองงวดแล้วบ่เห็นเลยแม่นบ่ค่ะ
บ่เห็นเลยมื้อเช้าก็ไปบ่เห็น
อื ม
เกลี้ยงคอนลอนเพิ่นว่า
สังเกตเบิ่งอัน ปู่ขาวนี่เพิ่นให้ผู้ใดก็ตามมักสิให้แค่สองงวดเนาะ
อ่า
แล้วก็เปลี่ยนผู้ใหม่บ่ปู่นี่เนาะ
อืม
สรุปว่าพ่อสีบ่เห็นเลยอยู่นำปู่ขาวแล้วแล้วพ่อสีฝันบ่คะฝันเกี่ยวรถฝันเกี่ยวบ้านบ่
บ่ บ่ เราบ่ได้นอนขายของ
อืมเทศกาลสงกรานต์นี่ขายของดีแม่นบ่คะ
แม่น
ยามกลางคืนนี่ก็ขายบ่
ขาย นั่นก็เปิดช่องนั่นขาย
อัน อ๋อเปิดช่องน้อยๆขาย ขายตลอดคืนเลยบ่มีเวลาฝันเลย
ตลอดคืนฮอดตีสี่มื้อเช้านี่
แม่ผู้ใดมาซื้อคักซื้อแน่
หมด บ้าน
ขายดีคักแม่นบ่ค่ะ
ห้ามื้อแล้ว แต่บ่ได้นอนนี่ห้าวันแล้ว
อื มใกล้เลขออกก็บ่ได้ฝันเลย
บ่ ฮอดตีสี่ทุกมื้อ
อืม เราย้ายฝันบ่แม่ไข่ฝันบ่ค่ะ
ยังว่ามีฝันมือเดียว ฝัน
ฝัน
ข้าวเดียวซ้ำแม้ว่ามันฝันโดนเขามาเอื้อนเลยหูเมีย
จ้า
ฝันว่าคนยางกายไปนี่ละ เพราะว่า
ค่ะ
ซื้อเลขสิบเจ็ดนี่เด้อพะนา
อืม
ความเบาเด่น
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชาย
อืม เบาซ้ำนี่ละยางกายไปเลยหอดพันเห็นหอดคน
ยัง อืม
เขาก็ยางกายไปเลย
ซื้อเลขสิบเจ็ดแน่เด้อ
อืมนี่ละเทียเดียว
ฝันแต่ต่องวดพุ่นบ่ค่ะ หรือจั่งใด
บ่บางสี่หาหมื่นไหม
อืมฝันหน่อยๆ
ตอนฝันซ้ำนี่แหละซอกก้อมก้อมซ้ำนี่ละ
ฝันสั่นคักสั่นแน่
เลยซื้อ ซื้อแล้วเลยฝันดีอยู่นะฝันว่าเขาเอาของมาให้
เอาของ
แกของมาให้ตารางเฮียนน่ะนะมันสิไป
เอาอย่าบอกได้ว่าออกเลขเฮียนอีก อืม
<laughs> มันสิเป็นสามสามซะ
เลขเฮียนสามสาม
สามสามมันเคยออกเด้สามสามสามสอง
อืม เพิ่น เพิ่นบอกว่าซื้อสิบเจ็ดแน่เด้อ
อืม
ซื้อเลขสิบเจ็ดแน่เด้อเว้าซ้ำนี่ผู้ชายบอกอื
อืม เราซ้ำนี่ผู้ชายเขาก็ไปเลย
ม เว้าสั่นบ่บอกว่าบนว่าล่าง
บอ
ปาดคือบอกง่ายแท้เนาะ
อ่า
ผู้ชายบอก
บอกซ้ำนั่นล่ะ
ผู้ชายบอกในฝัน
อืม
ผู้ชายบอก
เดี๋ยวนี้ก็เลยซื้อแล้ว
ซื้อแล้วบัดนี้ก็ฝันว่าคนเอาของมาให้
ซื้อแล้ว ฝันว่าเขาเอาของมาให้
แม่ไข่ซื้อว่า
ขน ลง
อืม
นั่นล่ะ
อยู่ใต้ล่างบ้านนี่
ขนลงไว้ตารางบ้านนี่
เอาอย่าว่าออกเลขบ้าน
บ้านเลข อืมเลขบ้านก็สามสามนี่ล่ะ
เลข อืม เลขบ้านสามสาม
แต่ว่าคันฝันเกี่ยวเฮียนยังไงมันออกสามสามกับสามสองนี่ดี
บ่ค่ะ
เนี่ยมันสิลด
ถ้าบ่ออกถ้าบ่ออกสามสามก็ออกสามสอง
ออกสามสอง
มีสองประโยค
มันเป็นสี่สุเทีย
อื
เลขบ้านเป็นสันสุเทีย
ม แม่ไข่ว่าคันบ่ออกสามสามก็ออกสามสอง ฝันว่าเพิ่นขนของมาให้หลายบ่
หลายเป็นรถผุนแล้วเนาะ
ป๊าด
เก็บลงกองจุ่มกึ่ม
เลขบ้าน
แบบนี้กำลังสิเก็บเขาในเฮียน คนเลยมาเอิ้น
อืม
ขนแล้วล่ะหังบ้านแล้วคนเลยมาเอิ้นก่อน
ค่ะ เลขบ้านสามสามหมู่สาม
อืม นั่นล่ะ
ฝันสั่นสั่น
นั่น ฝันซ้ำนั่น ยังบ่ได้เว้าให้พ่อใหญ่ฟังมีแต่ว่าข่อยซื้อเลขสิบเจ็ดกับ สามสอง
อ๋อยายซื้อไว้สิบเจ็ดกับสามสอง
แม่น
ซื้อไว้สองคู่นี่
สองคู่นี่ล่ะ
แล้วก็ฝันว่าเขาจะเอาของมาให้เต็มเต็มใต้ล่างบ้าน
แม่น แม่น
บ้านเลขที่ก็สามสาม
บ้านเลขที่สามสาม มันเคยมันเคยออกกันฝันเกี่ยวเฮียน
อืม
มันเคยออกสามสามกับสามสอง นี่ทูเทียเด้
ค่ะออกค่ะถ้าบ่ออกเลขบ้านก็ลดแต้มหนึ่ง
อืม คันบ่ออกเลขบ้านสามสามมันก็สิลดลงมาแต้มหนึ่งสุเทียสุเทีย
อืม
อืมขนของไหมกำลังสิแล้วแล้วคนละมาเอิ้น
คนเต็มรถเลยบอกเพิ่นเอาของมาให้
เต็มรถเขาเอานี่ถอยขึ้นไปนี่เขาขนเอาขนเอาพะไงล่ะเป็นผู้ขน
อืมฝันดีให้เนาะ
ใกล้สิหมดแล้วเขาขนลงกองจุ่มจุ่มไว้เจ้าของเลยว่าสิขนเขาในเฮียน เลยบ่ทันแล้วหูเมียก่อนคนมาเอิ้น
งวดนั้นหนูมาเอฟ
ช่วง
ซี เพิ่นก็ว่าแม่ไข่เพิ่นก็ฝันถืออยู่ที่บ้านเลขที่เจ็ดเจ็ดหมู่สามมันออกเจ็ดสามบนเจ็ดสามล่างว่าซั่น
อ่า อ่า
ว้ายผู้ใดสิตีไปไกลปานนั้นซั่น
เดี๋ยว เนาะ ก็ถือกหลายบาทอยู่เด้สุด
ถือโอ้ไข่ซื้อเป็นหนูบ่เป็นแล้วหนูก็ซื้อแต่เจ็ดเจ็ด
อืมถือกสามร้อยว่าสุดนั้นตัวละร้อยห้าสิบ
อืม งวดนี้ซื้อไว้นี่ ฝันว่ามีผู้ชายมาบอกว่าให้ซื้อเลขสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
แล้วก็ซื้อแล้วก็ฝันว่าเพิ่นเอาของมาให้อยู่ใต้ถุนบ้านบัดนี้ก็ซื้อซื้ออีกบ่มันสามสองกับสามสาม
ก็ว่านซื้อแล้ว
บ่ค่ะ
สิซื้อมื้ออื่นซื้ออยู่มื้ออื่น
อืมสิสิซื้อซ้ำนี้มันบ่
อ่า สิซื้ออยู่ น่า คนฝันเกี่ยวหลายหลาย
หลังหลังพุ่นคนกับฝันเกี่ยวบ่
อ่าคนฝันเกี่ยวหลายหลายคนมาบอกให้ฟัง
อืมบ้านหลังพุ่นบ้านหลังเจ็ดเจ็ด
บ้านหลังคนเจ็ดเจ็ดนั่น
อืม
แต่ว่ายายซื้อลอตเตอรี่ได้ห้าใบแล้วบ้านหลังนั้น
บ่ สรุปว่าลอตเตอรี่นี่ซื้อไว้หนึ่งเจ็ดกับเจ็ดเจ็ดบ่ค่ะ
แม่น
อืมอืมอืม เบิ่งเด้อพี่น้อง
อืม เจ็ดเจ็ดได้ห้าใบ คาราบาวเท้า
สรุปเด้อพี่น้องสรุปเลขแม่ไข่นะคะแม่ไข่เพิ่นฝันว่ามีผู้ชายมาบอกว่า
เอาเจ้าขวด
ให้ซื้อเลขหนึ่งเจ็ดนะคะ แล้วก็มีคนฝันเกี่ยวบ้านเพิ่นบ้านหลังพุ่นมันเป็นบ้านเลขที่เจ็ดเจ็ดนะคะบ้านเลขที่เจ็ดเจ็ดบ้านหลังนี้เป็นบ้านเลขที่สามสามนะคะเดี๋ยวนนทิยาเขียนให้นะคะ นะคะ เพิ่นก็เลยซื้อไว้มีหนึ่งเจ็ดกับเจ็ดเจ็ด แล้วก็ฝันว่าเขาเจ้าเอาของมาให้เต็มรถขนลงใต้ถุนบ้านแม่นบ่คะแม่ไข่
แม่น
เพิ่นว่าบ้านเลขที่เป็นสามสามหมู่สะหมู่สามนะคะเพิ่นว่าเลขบ้านหลังนี้ถ้าบ่ออกสามสามมันจะออกสามสองเพราะว่ามันเป็นเลขสามสองตรง เพิ่นว่ามีซ้ำนี่นะคะในงวดนี้แม่ไข่ว่าซื้อซ้ำนี่นะคะเพิ่นฝันดี
อืม
ของเต็มรถขนของลงกำลังเสร็จแล้วคนมาปลุกซื้อของนะคะเพราะว่าเพิ่นเป็นร้านค้าขายของ ตลอดวันตลอดคืนนะคะนะคะช่วงเทศกาลขายของดีจักน้อยนะคะ นะคะนนทิยาก็มาตามให้แล้วนะคะเอ็ดมินก็ตามให้แล้วนะคะมีแต่คนอยากให้ตามแม่ไข่ว่าแม่ไข่ฝันงวดก้อนฝันเกี่ยวบ้านเลขที่บ้านเลขที่เจ็ดเจ็ดหมู่สามเลขออกเจ็ดสามบนเจ็ดสามล่างนะคะ
อืม อืม อืม
แต่ว่างวดนี้เพิ่นฝันว่ามีผู้ชายมาบอกว่าให้ซื้อเลขสิบเจ็ดหางเดียวนะคะ
อืม อืม
เพิ่นก็ซื้อไว้แล้วหนึ่งเจ็ดกับเจ็ดเจ็ดนะคะกับฝันว่ามีคนเอาของมาให้เต็มใต้ถุนบ้านบ้านเลขที่สามสามหมู่สามเพิ่นมีบ้านสองหลังเด้อค่ะบ้านบ้านหลังนี้เป็นสามสามหมู่สามมันบ่ค่ะ แต่ว่าหลังหนึ่งอีกอยู่หน้าเป็นบ้านเลขที่เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดหมู่สามคือกัน
เจ็ดเจ็ดหมู่สามคือกันนะคะมีคนฝันเกี่ยวบ้านหลังนั่นนะคะ
อืมก็เลยซื้อลอตเตอรี่หลายใบอยู่
ถ้าบ่ออก แม่ค่ายว่าบ้านเลขที่บ้านเลขที่สามสามถ้าบ่ออกมันจะออกสามสองเพราะมันเป็นเลขสามสองตัวนะคะทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่ค่อยได้ลอตเตอรี่สักใบแล้ว
ห้าใบแล้ว
หาใบนี่
เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดได้อย่างละห้าใบ
กับหนึ่งเกตเนี่ยมั้ง อืม เจ็ดเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดได้ย่างละห้าใบ ตัวอื่นก็บ่ทันได้ซื้อ
ทันได้ซื้อ
แต่ว่าอันสามสองกับสามสามนี่ซื้อเอกชนบ่
จ้ะ
นะคะแม่ไข่แล้วก็ว่าแล้วจะซื้อซ้ำนี่นะคะ
อืม ซื้ออยู่ต่างสิซื้ออีกอยู่มื้ออื่น
อืม เลขก็บ่หลายตัวเนาะ เลขสามสามก็เป็นเลขเบิ้ลเลขเจ็ดเจ็ดก็เป็นเลขเบิ้ล
อืม
ในนี่มีเลขหนึ่งเจ็ดกับเจ็ดเจ็ดกับสามสามกับสามสองส่วนตัวแม่ไข่แม่ไข่ มั่นใจตัวได้หลายก็มู่คิดว่าสิลงทุนปีนกระเป๋าใส่เนี่ยเหรอ <laughs> หนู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 ถามถามจากใจจริงสิสิมั่นใจตัวได้หลาย
อืม เอา เว้าเรื่องซื้อซื้อหนักนี่ก็ซื้ออั่นสิบเจ็ดกับเจ็ดเจ็ด
อ๋อมันมั่นใจสิบเจ็ดกับเจ็ดเจ็ด
จ้า
ที่นัก
จ้าจ้า
อืม แม่ไข่ว่ามักสิบเจ็ดกับเจ็ดเจ็ดเด้อพี่น้องสิปิ้นกระเป๋าใส่นะคะ อันนี้นนทิยาเว้าหยอกเพิ่นซื่อๆความเป็นจริงเพิ่นบ่ต้องปิ้นดอกค่ะเงินเพิ่นหลายอยู่ <laughs> นะคะ แม่ไข่ว่าเลขในนี่เพิ่นว่าเพิ่นมักสิบเจ็ดกับเจ็ดเจ็ดนะคะ ตัวเน้นนะคะ
อืม
ทั้งหมดทั้งมวลนี่ไปกับ
เออสามสองก็ซื้อแล้ว
สามสองก็ซื้อนะคะสามสามบ่ทันได้ซื้อกันบ่ค่ะ
ท่านได้ซื้อ
นะคะ มั่นใจสิบเจ็ดกับเจ็ดเจ็ดนะคะ
คิดว่ามันซื้อง่ายเลยบ่ทันซื้อ <laughs> มันบ่ดังมันบ่อั้น
นะคะ มันบ่มันบ่ดังบ่อั้นบ่แม่นบ่ค่ะ นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะนะคะ บางงวดบางบางงวดบ่ได้ลงคลิปแสดงว่าแม่ไข่บ่ฝันนะคะ มาตามความเป็นจริงนี่ตามทุกงวด เพิ่นบ่ฝันก็บ่มีข้อมูลพอ
เนาะ
พอสีไปเบิ่งอยู่ภูเขาบ่เห็นเลขก็บ่ได้ลงคลิป ถ้าเพิ่นเห็นก็จังจะได้ลงนะคะ เอฟ ซี ก็อยากให้ตามทุกงวดมันตามบ่ได้นะคะความฝันบังคับบ่ได้นะคะ
อืม แม่นอยู่
ถ้าเพิ่นฝันก็จังจะได้ลงคลิปนะคะ
อืมแกมันถือเป็นหยังบุญ
นะคะ ค่ะ ขอบคุณแม่ไข่หลายๆเด้อค่ะงวดนี้ก็ขอให้แม่ไข่ได้โชคได้ลาภได้เงินเป็นแสนเด้อค่ะงวดนี้ที่เอามาแบ่งปันลูกหลานนะคะ
จ้า จ้า จ้าจ้าจ้า